สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาต่อกับข้อที่ 3 นะคะ ในแบบฝึกหัด 1.1 นั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะทุกคน ข้อนี้เขาบอกว่านะคะกำหนดนะคะกำหนดนี่เขากำหนด สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรมาให้มีทั้งหมด 5 สมการเลยค่ะทุกคนนี่แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้คำถามก็คือข้อแรกเลยนะคะ จงเติมหมายเลขของสมการลงในแบบวงกลมที่ให้แบบนี้เลยค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ให้สอดคล้องกับ สมการที่กำหนดนะคะ โอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูตัวที่มันง่ายๆก่อนเลยอันดับแรกก็คือ x เท่ากับ 2 อันนี้ทุกคน คือ x เท่ากับ 2 เนี่ย อันนี้คือสมการที่เท่าไหร่คะ สมการที่2นี่ครูคิดว่าหลายๆคนน่าจะตอบได้นะ x เท่ากับ 2 สมการที่ 2 ถ้าเป็น x เท่ากับ 2 ก็คือเนี้ย x มันเป็น 2 ส่วน y เนี่ยเป็นได้แบบทุกค่าเลยนะคะ มันก็จะเป็นเส้นตรงที่มันตัดกับ แกน x ที่ x เป็น 2 เนี่ย ดังนั้นเส้นเส้นนี้นะคะทุกคนเนี่ยคือ x เท่ากับ 2 อันเนี้ยตอบสมการที่ 2 เลย อันนี้ง่ายสุดทุกคน ทีนี้ไปดูอันนี้อีกที่ง่ายอันนึงก็คือ y เท่ากับลบ2ทุกคน อันนี้ก็คือ y เป็นลบ2ก็คือมันจะเป็นเส้นตรงเลยที่ตัด y ลบ2นี่ก็คือลบ2นี่เส้นนี้ ตัดลบ2ก็คือมีเส้นสีส้มคือเส้นเดียวเลยนะคะ นี่คือสมการที่5เนี่ยเอาสมการที่ง่ายก่อนทุกคนไปเขียนลงนะคะต่อไปเดี๋ยวหาสมการที่พอจะทำได้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูสมการที่ เอาเป็นสมการที่1ก่อนแล้วกันนี่สมการที่1เดี๋ยวเรามาลองพิจารณากันนะคะ นี่เอาสมการที่1มาพิจารณา ชื่อ อันนี้ก็คือ y บวกอันนี้ผ่านไปแล้วเนาะ <laughs> y บวก 2x เท่ากับ 6 แบบเนี้ย คือเราหาจุดตัดก่อนอันดับแรกหาจุดตัดแกน y ก่อนง่ายง่ายดี เพราะแทน x เป็น 0 เลย ก็จะได้เป็น y เท่ากับ 6 อันนี้แทน x เท่ากับ 0 นะ เดี๋ยวงงว่า y เท่ากับ 6 มายังไง อันนี้แทน x เท่ากับ 0 ก็จะได้จุดตัดแกน y ก็คือ 0 กับ 6 x เป็น 0 y เป็น 6 เราก็มาไล่เลยx เป็น 0 คือเริ่มจากนี้ y เป็น 6 ก็ไล่ไปเลยค่ะ y เป็น 6 คือด้านบน 1 2 3 4 5 6 ทุกคนมันมี 2 เส้น <laughs> มันมี 2 เส้น มีเส้นสีเขียวกับเส้นสีชมพูทีนี้เดี๋ยวหาจุดตัดแกน x ด้วยดีกว่า เอ้ย เมื่อกี้จุดตัดแกน y เมื่อกี้จุดตัดแกน y ต่อไปหาจุดตัดแกน x นะคะก็คือการแทน y เท่ากับ 0นะคะ จากสมการนี้นะคะ สมการที่ 1 นี้ แทน y เท่ากับ 0 ปุ๊บ จะได้2x เท่ากับ 6 ใช่ปะดังนั้น x นะคะ ย้าย 2 ที่คูณอยู่ย้ายเป็นหารเลยก็คือ x เป็น 3 ดังนั้นจุดตัดแกน x ก็คือ x เป็น 3 y เป็น 0 สังเกตนะครูจะไม่เขียนข้อความอะไรเพิ่มเยอะนะคะ ว่าอันนี้คือจุดตัดอะไรนะคะ ทุกคนต้องฟังคลิปไปด้วย ถ้าเกิดมาแคปเอาแค่คำตอบเนี่ยงงนะคะ อันเนี้ย x เป็น 3 y เป็น 0 เราก็ดูสรุปมันเป็นเส้นสีชมพูหรือเส้นสีเขียวนะ เราก็ไล่ดู x เป็น 3 คือไปฝั่งนี้เนาะเป็นบวกเราก็ไล่เลย 1 2 3 นี่ x เป็น 3 y เป็น 0 คือจุดนี้นะคะ นี่เมื่อกี้ก็คือจุดนี้ ดังนั้นอันนี้คือ นี่อันนี้คือเส้นของสมการที่ 1 นี่คือวิธีการดูเนาะอันนี้ผ่านไป ต่อไปนะคะ ต่อไปไปดู สมการที่ 3 แล้วกัน นี่สมการที่ 3 เหลือ 2 สมการละนะคะ ถ้าหนึ่งเป็นอันหนึ่ง3อันหนึ่งก็น่าจะเป็น 4 เนาะอันนี้สมการที่ 3 ก็คือ y นี่นะคะ สมการนี้y เท่ากับ 3x ลบ4อ้าวเป็นคนละสีเฉย ทีนี้ครูแทน ครูต้องการ จุดตัดแกน y พอง่ายดี ถ้าแทน x เป็น 0 นี่ก็คือแทน x เป็น 0 ก็จะได้ y เท่ากับ x เป็น 0 ใช่ปะ ก็จะเป็น0ลบ4อย่างเงี้ย y ก็เท่ากับลบ4ดังนั้นจุดตัดแกน y ก็คือ0ลบ4ไปดูก่อนเลยเผื่อมันได้เลยนะคะ x เป็น 0 ค่ะทุกคน y เป็นลบ4นี่ไง นี่ทุกคน เนี่ยเราได้แค่จุดตัดแกน y คือมันมีแค่เส้นเนี้ยมาตัดจุดเดียว ดังนั้นอันเนี้ยแน่นอนเป็นเส้นสีม่วงเนี้ยแน่นอนนะคะ เป็นเส้นของสมการที่ 3 นี่เราก็เขียนลงไปเลย เนาะที่เหลือก็ต้องเป็นที่ 4 แน่นอนนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือการมองแบบอย่างง่ายมากๆนะคะ ทุกคน ทีนี้ต่อไปนะคะ ไปดูข้อถัดไปที่เขาถาม อันนี้มีกี่ข้อ มี 6 ข้อเนาะไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูกัน ไปดูข้อที่ 2เขาถามว่าอะไรเอ่ย ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่2ซูมนะคะทุกคน ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรที่ประกอบไปด้วย สมการที่ 1 และสมการที่ 4 เนี่ยเขาเป็นวงกลมแบบนี้เป็นการบอกสมการนะคะ เห็นไหมเขาวงกลมเตือนด้านบนนี่คุณครูขอเพิ่มเติมนะคะ เห็นไหมนี่คืออ่านแทนค่าสมการนี้เลย ส่วน 4 อ่านแทนค่าสมการนี้เลย ซึ่งเราเขียนให้อยู่ในรูปแบบกราฟแล้วจะมองง่ายเนาะอันนี้ถามว่ามีคำตอบหรือไม่นะคะ ในกรณีที่มีคำตอบเดียวให้ระบุคำตอบนั้นทุกคนดู 1 กับ 4 นะคะ นี่คือ 4 และนี่คือ 1 เป็นเส้นสีเขียวกับเส้นสีชมพู 4 กับ 1 ทุกคนมันตัดกันแค่จุดเดียวค่ะ นี่คือจุดนี้ นะคะ ดังนั้นตัดกันจุดเดียวมีอะไรคะ มีกี่คำตอบเอ่ย มีคำตอบเดียวนะคะ มีคำตอบเดียว ทีเนี้ยเราก็ดูจุดตัดนะคะว่าคือจุดอะไรเอ่ย ก็ดูว่าจุดจุดนี้นะคะ จุดจุดนี้ x โอ้คุณครูใส่เยอะเกินไปนะคะ ใส่ดอกจันหนาเกินไป อันนี้จะเห็นว่า x ในที่นี้นะคะx ในที่นี้คือจุดจุดนี้เนาะ เวลามองอะ โยงลูกศรมาหาแกน x แบบนี้ค่ะ คือมัน x เป็น0เนี่ย เราเขียนไว้ก่อนเลยก็ได้ เผื่อลืมนะคะ ส่วน y อันเนี้ยมันอยู่บนแกน y อยู่แล้ว ก็คือ y เป็นเท่าไหร่คะ y เป็น6เนี่ย เรียบร้อย นะคะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่2 ต่อไปไปดูข้อที่3กันค่ะทุกคน นี่ข้อที่3 คำถามมีอยู่ว่าระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะคะ ที่ประกอบไปด้วย สมการที่3กับสมการที่4นะคะทุกคนนี่ มีคำตอบหรือไม่ทุกคน ในกรณีที่มีคำตอบเดียวให้ระบุคำตอบนั้น3กับ4อันไหน3เอ่ยอันนี้3ค่ะส่วนอันนี้คือ4ทุกคน2เส้นเขาไม่ตัดกันนะคะเป็นเส้นตรงที่แบบขนานกันแบบนี้ไม่มีทางที่ตัดกันเลยนะคะไม่มีจุดไหนที่ตัดกันเลยดังนั้นเราตอบว่าอะไรคะ ไม่มีคำตอบนะคะทุกคนถ้ามันไม่ตัดกันเลยเนี่ยตอบเลย ไม่มีคำตอบ นี่นะคะโอเคเนาะต่อไปนะคะไปดูข้อถัดไปเลยค่ะทุกคน ทุกคนน่าจะตอบได้แล้วล่ะมั้งนี่ถึงนี้แล้ว <laughs> ข้อที่4ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะคะที่ประกอบไปด้วย สมการที่2และ5นะคะมีคำตอบหรือไม่นะคะนี่ถ้ามีคำตอบให้ระบุ2กับ5ทีนี้ไปดู2กับ5อันนี้2ใช่ไหมคะส่วนอันนี้5ทุกคนนางตัดกันนี่คือจุดตัดนะคะจุดตัด ทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะจุดตัดเนี้ยเรามองยังไงนะคะก็ดูว่าจุดจุดนี้ดูแกน x ก่อน นี่ทุกคนอยู่ตรงนี้ x เป็น2ค่ะทุกคนส่วน y นะคะส่วน y ปึ๊บนี่ y อยู่ตรงนี้ นะคะอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้เป็นลบ2นะคะนี่ ก็สามารถตอบได้เลย2กับลบ2นะคะ นี่มีคำตอบเดียวนะคะ มีคำตอบเดียวคือ2และลบ2นะคะเรียบร้อยนะคะทุกคน ต่อไปค่ะไปดูข้อที่5ค่ะข้อที่5จะเห็นว่า5 6ทุกข้อคำถามเหมือนกันนะคะแค่เปลี่ยนแค่สมการนะคะทุกคน ข้อที่5เป็นสมการที่เท่าไหร่คะ1กับ5นะคะไปดู1กับ5นี่คือ1ค่ะทุกคน และนี่คือ5ค่ะ นี่ตัดกันจุดนี้นะคะทีนี้ตัดกันจุดนี้เดี๋ยวตรงนี้คุณครูขอลบออกนะเดี๋ยวงงนี่ เดี๋ยวตรงนี้ขอลบออกนะคะนี่ตัดกันจุดนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่า 1 กับ 5 เนี่ยจุดตัดของเส้น 1 กับ 5 เนี่ยคือจุดตัดไหนนะคะให้ทุกคนลองดูก่อน วิธีการมองลากไปหาแกน x เลยตรงนี้นะคะเป็น 4 ใช่ไหม ต่อไปไปหาแกน y ปั๊บตอนนี้เป็น -2 นี่ได้แล้วทุกคนเราก็ตอบเลยนะคะ มีคำตอบเดียว มีคำตอบเดียวนะคะ คือ เมื่อกี้คืออะไรนะคือ4กับ -2 นะคะก็เขียนลงไปค่ะ4กับ -2 จบแล้ว นะคะยังคุณครูเหลือข้อสุดท้ายพาทำก่อนนะคะ <laughs> ทุกคนไปดูข้อสุดท้าย ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเด้อสมการก็คือมี1 2 3นะคะ ที่ประกอบไปด้วย1 2 3เนี่ยมีคำตอบหรือไม่ นะคะสมการที่1 2 3ทุกคนว่ามีปะนี่ดูสมการที่1สีเขียวสมการที่2สี เดี๋ยวครูลากแบบนี้ให้ทุกคนเห็นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวงงว่าเอ๊ะทำไมอันนี้มันมี3สมการล่ะเป็นไปได้นะคะทุกคนนี่สมการที่1อันนี้คือสมการที่2สมการที่3ที่สร้างเส้นตรงมาจะเห็นว่าทั้ง3มีจุดตัดจุดเดียว แปลว่ามันมีเท่าไหร่คะ ตัดจุดเดียวก็1คำตอบก็มาดูซิว่าคำตอบมันอยู่ใน มีค่า x เท่าไหร่เอ่ย x เป็นเท่าไหร่อันนี้ x เป็น2ค่ะส่วน y ค่ะลากไปหา y ตรงนี้ y ก็คือ2แบบนี้ เราก็ตอบเลยมีคำตอบเดียวนะคะก็คือ2 2นั่นเองก็เขียนเลยค่ะ นี่จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด นี้นะคะก็คือแบบฝึกหัด 1.1 นะคะ ในข้อที่3นั่นเองนะคะทุกคนเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะทุกคนต่อไปนะคะไปดูแบบฝึกหัด 1.2 ได้เลยค่ะ